วันนี้จะพามากินสเต็กชีส สเต็กชีส เมนูใหม่ที่คุณ ภรรยาทำให้กิน นี่เป็นไง ชีสเยิ้มๆ ดูนะ ดูข้างใน นี่มะเขือเทศ แล้วก็โ
ซอสจะตกแล้ว ซอสหกแล้ว
รยนี่ โรยผงมาม่า ยามบ่าย อาหารว่างยามบ่าย โอ้โห ทำไมมันเละอย่างเงี้ย
อันนี้
ชิ้นนี้อ่ะ โอ้โห มันติดกันอะ ติดกันแล้วทุกคน นี่ดูมันยืดนะ มันยืด มันไม่เป็นแท่งแล้วทุกคน เราก็กินอย่างนี้แหละ ฉีก ดูชิ้นนี้ ยืดเลย ยาวเกิน เกินกล้องแล้ว
ฉีกแบ่งเอามากินก่อน
อร่อยทุกคน ใช้ชีสอะไรครับ ในการทำแม่ครัว ดูมันยังร้อนอยู่ทุกคน เขาเรียกชีสอะไร
มอสซาเรลล่า
มอสซาเรลล่าชีสนะครับ ยืดแล้วยืดแล้ว เดี๋ยว ปรับกล้องนิดหน่อย นั่นแหละ โอเค โซยมือเลยทุกคน เนี่ยทีแรกมันเป็นแท่งอย่างนี้ทุกคน เห็นไหม เยิ้มมา เนี่ย ครับ อันนี้แบบไม่ใส่ผงนะ ไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่ทำงานนี่ไง ใส่ผงจะเค็มไปหน่อย ไม่ใส่ผงจะแบบ อร่อยกว่านะสำหรับผม
มา
มันจะสัมผัสได้ถึง แบบ
ความเป็นชีส
ความเป็นชีส นี่ดูเลยทุกคน
แต่สำหรับม้าชอบแบบมีผงมากกว่า
นะ แป้งกรอบด้วยทุกคน นี่ มับเขาให้ เริ่มเย็นแล้วทุกคน มันไม่ค่อยยืด ใครอะ ลองทำกินก็ลอง search ในเน็ตดูทุกคน ใช้มอสซาเรลล่าชีส มันมีชีสหลายแบบนะ
หั่นแท่ง ใช่
อร่อย อร่อยมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ทุกคน มากินให้ดู สติ๊กชีส แต่มันไม่เป็นแท่งละ มันไม่เป็นสติ๊กละ เป็นชีสทอด
นี่ไง สติ๊กชีส โอเค
บ๊ายบาย